และที่สำคัญนะครับ สิ่งหนึ่งในเรื่องของ Toyota Safety Sense เราจะได้ในเรื่องของ Lane Keeping มาเหมือน Yaris Cross แล้วนะครับ ก็คือพี่เขามีอะไร คันนี้มีเหมือนกันนั่นเองนะครับ และหัวใจสำคัญที่มีการเปลี่ยนแปลงก็นี่แหละครับ หัวใจสำคัญคือเครื่องยนต์ เครื่องยนต์จาก 1.2 เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรแล้วนะครับกำลังแรงม้าของเขาอยู่ที่ 111 แรงม้านะครับ พร้อมกับนะครับในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 29.4 กิโลเมตรต่อลิตร สวัสดีครับ กลับมาเจอพี่เอ๋ครับ จากช่องเล่าเรื่องรถครับ คลิปนี้ครับพี่เอ๋จะพาทุกคนครับ มาเจาะรุ่นย่อยของในตัวของ New Yaris Ativ นะครับที่เป็นในตัวของ HEV หรือตัว Hybrid นะครับในรุ่นพรีเมียม แน่นอนครับ หลายคนคงอยากรู้แล้วว่าในตัวของ Yaris เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พี่เอ๋จะพาทุกคนครับมาชมกัน
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
และคำถามหลายคนคำถามมามากเลยครับว่าคุ้มค่ากับการซื้อหรือเปล่าต้องบอกแบบนี้นะครับว่าสิ่งที่เห็นหน้าตาหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมาเจาะกันการเปลี่ยนแปลงหลักๆนะครับก็คือในตัวของกันชนที่จะมีการเปลี่ยนจากสีดำจากในตัว 1.2 มาเป็นสีเทาเมทัลลิกที่คล้ายกับในตัว Camry นั่นเอง แต่ในลวดลายนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นรองนะครับขับตัว GR ก็จะได้มากระจังหน้าที่ถูกออกแบบแบบนี้นะครับแต่ว่าดีไซน์ของตัวกันชนยังเหมือนเดิมนะครับการดีไซน์นะครับขอบมุมแหลมๆนะครับด้านข้าง air vent ด้านข้างเหมือนกัน และกล้องนะครับ360 องศากล้องรอบคันมีให้ แต่ในตัวรุ่น HEV น่าแปลกที่ Toyota จะไม่มีขอบสีฟ้ามาให้เห็นในตัวโลโก้นะอันนี้คือสิ่งที่เราหายไป และในตัวขอบคิ้วกระจังกันชนด้านบนเนี่ยจะมาเป็นสีดำเงาที่เพิ่มเติม ส่วนในชุดโคมไฟคู่หน้าเป็น Full LED นะครับมาเหมือนเดิมนะครับไม่มีการเปลี่ยนแปลงเราก็จะได้ไม่ต้องแบบว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างนะครับ Layout ในตัวชุดโคมไฟดีไซน์เหมือนเดิม การออกแบบโทนสีมีให้เหมือนเดิม แต่จุดที่เราจะเห็นนะครับว่ามีความเปลี่ยนแปลง นั่นก็คือในเรื่องของล้อนะครับที่เพิ่มเติมว่าล้อมาขนาด 16 นิ้วลายใหม่นะครับจะรู้สึกว่ามันจะตันๆนะครับมันก็คือมาในเรื่องของหลัก Aerodynamic เพราะว่าจุดไฮไลท์นั่นคือเครื่องยนต์นะครับในเรื่องของช่วงล่างด้านหน้านะครับยังเป็น MacPherson strut เหมือนเดิมนะครับการออกแบบซุ้มนะครับอุโมงค์ซุ้มล้อตรงนี้ยังเป็นพลาสติกมาให้เหมือนกัน แต่ว่าจุดที่เปลี่ยนแปลงนะครับก็คือในเรื่องของการ setting ช่วงล่างแต่ setting ช่วงล่างจะมีเฉพาะในตัว GR ในรุ่นนี้ก็น่าจะเป็น setting เดิมนะครับเดาว่าน่าจะเป็นในชุดโช้คสปริงไม่ได้ปรับจูนอะไรมากระบบดิสเบรกคู่หน้ามาให้นะครับส่วนยางที่ให้มานะครับเป็นยาง Dunlop Envisafe นั่นเองครับส่วนสเปคก็คือ 95 60 R16 นะครับและที่สำคัญทุกคนเห็นไหมครับว่ามันมีจุดเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งคือดุมล้อครับจากแต่ก่อน Yaris Ativ จะมาเป็น4นะครับ4รูนะครับตอนนี้เพิ่มมาเป็น5รูแล้วนะครับก็แน่นอนครับพอ5รูมันก็จะมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับเอาล่ะคราวนี้เรามาดูด้านข้างกันต่อตัวรถนะครับกระจกนะครับให้มาในรุ่นนี้จะมีกล้องอยู่ด้านล่างเป็น two-tone นะครับมีไฟเลี้ยวเป็นแบบ LED ให้แต่ว่าการตกแต่งรุ่นนี้นะครับถ้าเราซื้อนะในตัวพรีเมียมจะไม่มีในเรื่องของสเกิร์ตนะครับชุดแต่งมีเพิ่มนะเขามีสเกิร์ตมาใหม่ตกแต่งใหม่เดี๋ยวเรามาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วก็มาในเรื่องของการตกแต่งนะครับขอบกระจกนะครับมาเป็นแบบถ้าทุกคนเห็นนะครับมาเป็นเหมือนคล้ายๆ black chrome นะจะไม่ใช่เป็นแบบสีดำนะครับมันจะมาแบบเป็น black chrome ที่จับเปิดประตูนะครับเป็นแบบ keyless ก็คือมากดแตะปุ๊บรถเปิดได้นะครับแล้วก็หลังคานะครับในรุ่นนี้หลังคาเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับไม่ได้เป็น two-tone นะครับมีเสาอากาศ shark fin มาให้นะครับด้านข้างด้านหลังตรงนี้เหมือนกันนะครับและมาที่ด้านหลังครับล้อขนาดนะครับ16 นิ้วเหมือนกันแต่ในซุ้มล้อตรงนี้เนี่ยจะไม่มีในเรื่องของแผ่นพลาสติกนะอันนี้ก็เดี๋ยวเราไปทดสอบกันขับว่าเสียงเป็นยังไงเพราะจำไม่ได้แล้วว่าเสียงดังขนาดไหนคราวนี้เราไล่มาดูด้านท้ายครับด้านท้ายก็เหมือนกันครับว่าท้ายเนี่ยการออกแบบไม่ได้มีอะไรที่หวือหวามากกว่าเดิมนะครับแต่ว่ามีตัว Beyond Zero นะครับโลโก้ของเขานะครับแล้วก็ HEV ตรงนี้มาแปะด้านท้ายนะครับอันนี้จะได้ขับตามมาก็รู้ว่าเฮ้ยคันนี้คือไฮบริดนั่นเองกล้องด้านหลังนะครับมีมาให้และการออกแบบตกแต่งตรงนี้ เป็นโทนสีเทาเมทัลลิกซึ่งล้อกับในตัวกันชนด้านหน้ารวมไปถึงในตัวแผง diffuser ด้านล่างที่เป็นสีเทาเมทัลลิกเหมือนกันมี parking sensor มาให้นะครับมาให้4จุดแล้วก็มีแผ่นทับทิมมาให้นะครับด้านหลังไฟกล้องถูกซ่อนอยู่ด้านล่างฝาท้ายนะครับเปิดปุ๊บเด้งขึ้นมานะครับแล้วเราจะเห็นว่าความจุในตัวจุดเด่นของตัว Yaris Ativ ก็คือเรื่องของห้องสัมภาระด้านหลังที่มีขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ดึงขึ้นมานะครับจะมีที่เก็บของนะครับให้เลือกเก็บของนะครับอะไรที่เราคิดว่าเหม็นๆเนี่ยเราเก็บไว้ตรงนี้ได้ซื้อกับข้าวมาเก็บไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องกลัวเลอะด้วยเพราะเป็นแผ่นโฟมนะครับไฟนะครับถูกซ่อนอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับแต่ว่า ยังขาดในเรื่องของการพับเบาะอยู่นะครับเราไม่มีสลักดึงนะครับด้านหลังตรงนี้ยังไม่มีนะครับเอาล่ะทุกคนเห็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับ และมาดูแผงข้างประตูนะครับก็ถูกออกแบบมาเป็นโทนสีเทาดำแบบนี้เลยนะครับมีการหุ้มหนังมาให้และการออกแบบในรุ่นพรีเมียมถ้าทุกคนเห็นนะครับจะเหมือนเดิมนะครับเป็นสีดำเงาแล้วก็เป็นลายขึ้นคลื่นตรงนี้นะครับกระจกก็มีมาให้เป็นแบบ one touch นะครับส่วนด้านหลังนะครับไม่นะ ล็อกไหม เป็นแบบ auto นะครับไม่ one touch นะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวลำโพงในรถรุ่นนี้ให้ 6 ตำแหน่งนะครับแต่ว่า Pioneer เนี่ยจะไปอยู่ในตัว GR นะคราวนี้เรามาดูครับการปรับเบาะของทั้ง 2 รุ่นนะครับที่เป็นไฮบริดก็ยังมากับความเป็น manual นะครับเป็น manual คือด้านของคนขับเนี่ยจะ 6 นะครับทิศทางและคนนั่ง 4 ทิศทาง คราวนี้เราเข้ามาดูครับจุดเด่นนะครับของรถรุ่นนี้จริงๆเนี่ยในเรื่องของการออกแบบคอนโซลในเรื่องของพวงมาลัยเหมือนเดิมนะครับหน้าจอ TFT 7 นิ้วมาให้สิ่งที่เปลี่ยนแปลงเดี๋ยวพี่เอกจะให้กล้องกลับเข้ามาดูด้านในแต่ว่าเราไล่มาครับเราจะเห็นไหมครับว่าปุ่มที่เพิ่มเติมมี EV Mode เพิ่มมาให้เอาจริงๆหลักๆเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับในตัวของ Yaris Cross นั่นเองที่วางแก้วน้ำมีมาให้งั้นพี่เอกขออนุญาตให้เพื่อนๆมาดูนะจุดเปลี่ยนแปลงหลักมีอะไรบ้างมาดูตรงนี้ครับและจุดเปลี่ยนแปลงหลักนั่นก็คือหน้าจอนั่นเองครับที่เปลี่ยนจาก 9 นิ้วขึ้นมาเป็น 10.1 นิ้วก็มีขนาดใหญ่มากขึ้นแตะทัชสกรีนได้ง่ายขึ้นแบบนี้นะครับเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay แบบไร้สายได้และที่เพิ่มมาอีกหนึ่งจุดคือ Wireless Charger นะครับที่เราสามารถเพิ่มเติมขึ้นมาเหมือนกับในตัวของ Yaris Cross นั่นเองและที่สำคัญครับทุกคนจะได้กล้องนะครับ DVR มาให้แบบนี้ทั้งในตัว GR และในตัว Premium และที่สำคัญนะครับสิ่งหนึ่งในเรื่องของ Toyota Safety Sense เราจะได้ในเรื่องของ Lane Keeping มาเหมือน Yaris Cross แล้วนะครับก็คือพี่เขามีอะไรคันนี้มีเหมือนกันนั่นเองนะครับปุ่ม Push Start ก็จะอยู่ด้านในตรงกลางแบบนี้คันเกียร์ตำแหน่งเกียร์เหมือนเดิมนะครับมี auto brake hold เบรกมือไฟฟ้ามาให้นะครับก็ Ambient Light เราจะเห็นว่ารุ่นนี้มี Ambient Light มาให้พี่เอถือว่าโอเคนะครับครบถ้วนและจุดเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าใครแบบเข้ามาแล้วเห็นดูว่าเฮ้ยรถคันนี้เป็นรุ่นอะไรดูสีเบาะก็ได้ครับจะมาเป็นสีเทากับสีดำแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าสวยงามแต่ว่าในรุ่นไฮบริดนะ HEV Premium จะไม่มีการปักหัวหมอนเอาล่ะเราไปดูด้านท้ายกันต่อครับและเราเข้ามานะครับในเบาะแถว 2 ก่อนที่เราจะนั่งในรุ่นนี้นะครับตามที่โตโยต้าเขาทำเป็นแบบรถไฮบริดมาเนี่ยแบตเตอรี่จะถูกซ่อนอยู่ด้านหลังแบบนี้นะครับขนาดไม่ใหญ่ครับอยู่ประมาณ 0.76 กิโลวัตต์ฮาวนะครับเราจะเห็นว่าพอเราก้าวเข้ามาครับตรงด้านล่างนะครับคนตรงซ้ายด้านซ้ายเนี่ยจะมีในช่องของระบายอากาศนะครับช่องอากาศอยู่นะครับก็นี่สังเกตได้เลยว่าเฮ้ยอันเนี้ยน่าจะเป็นแบบรถไฮบริดนะแล้วก็ตัวพื้นด้านหลังครับก็จะมีโป่งอุโมงค์ของตัวท่อไอเสียอยู่แต่น่าเสียดายอย่างหนึ่งนะครับในตัวเบาะเองเนี่ยด้านหลังเนี่ยมีหัวหมอน3ตำแหน่งแต่ก็ยังเป็นแบบยึดติดเบาะและตัวเบาะเองเนี่ยยังไม่สามารถที่จะพับลงมาได้นะครับก็คือยังมีฟังก์ชันนั้นที่หายไปที่เท้าแขนเนี่ยไม่มีให้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เราน่าจะแบบดีใจมากก็คือจะมีในเรื่องของแอร์ด้านหลังนะครับมีมาให้นะครับซ้ายขวาแยกกันแล้วก็มีช่องเสียบ USB Type C มาให้2ช่อง ตัวเบาะที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็นแบบหนังสังเคราะห์นะครับก็ถือว่าโอเคแต่มันมีความ touching ที่คล้ายๆกับหนัง Alcantara แต่ว่าไม่ได้ใช้ขนาดนั้นมันเป็นหนังสังเคราะห์นั่นเองคราวนี้เราไปดูหัวใจหลักที่มันไม่เหมือนเดิมคือตรงนี้ครับและหัวใจสำคัญที่มีการเปลี่ยนแปลงก็นี่แหละครับหัวใจสำคัญคือเครื่องยนต์จาก 1.2 เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรแล้วนะครับกำลังแรงม้าของเขาอยู่ที่ 111 แรงม้านะครับพร้อมกับนะครับในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 29.4 กิโลเมตรต่อลิตรนี่ถือไฮไลท์สำคัญนะครับแต่ถ้าถามว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนแปลงจากเดิมไหมกับในยาริสครอสไหมไม่นะครับเหมือนกันกำลังแรงม้าของเครื่องยนต์อันนี้นะครับจะอยู่ที่นะครับ91 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 121 นิวตันเมตรส่วนมอเตอร์จะอยู่ที่ 80 แรงม้าและอยู่ที่ 141 นิวตันเมตรนะครับจับคู่กับเกียร์ eCVT นั่นเองนะครับอันนี้ก็น่าจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทุกคนถ้าเกิดได้ลองใช้แล้วนะครับก็จะได้ในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองที่ดีขึ้นจากตัว sizing ที่จะแตกต่างจากในตัวยาริสครอสนั่นเองครับส่วนในตัวของเครื่องเดิม 1.2 เนี่ยแน่นอนครับในคันนี้เนี่ยจะมีอัตราเร่งที่ดีในตัว 1.2 เนี่ยจะมีในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองอยู่ที่ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนี่เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับมาเป็น 29 นะครับแต่ส่วนในยาริสครอสเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรนั่นเองดูแล้วเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆดูแล้วจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยน่าใช้ขึ้นหรือเปล่าแน่นอนครับจุดเด่นของเขาเนี่ยพอเปลี่ยนขุมกำลังแล้วเนี่ยอัตราสิ้นเปลืองอ่ะมันดีขึ้นนะครับแต่ในเรื่องของความแรงเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปลองกันสักหน่อยว่ามันแรงขึ้นจากตัว 1.2 เยอะขนาดไหนมันน่าสนใจขนาดไหนไปลุ้นกันตอนนั้นแต่ณสถานการณ์ปัจจุบันครับโตโยต้าเองก็มีคู่แข่งสำคัญนะครับที่รอจอกันอยู่นะครับมีทั้งหลากหลายให้เราได้เลือกทั้งรถไฟฟ้าและรถปลั๊กอินไฮบริดเพื่อนๆดูแล้วเป็นยังไงคอมเมนต์บอกกันมาด้านล่างนะครับขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามมาตั้งแต่ต้นจนจบครับเดี๋ยวยังมีอีกหนึ่งคลิปครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวท็อปของเขาในตัวไฮบริดจะเป็นรุ่นไหนเดี๋ยวเราไปดูกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับพี่เอและทีมงานเล่าเรื่องรถกันด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous.